สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาพะแนงเนื้อมาฝากค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหมสีสันสวยงามน่ากินไหมคะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้ปุยจะทำพะแนงเนื้อนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อที่ปุยหั่นไว้แล้วก็หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ หมักน้ำมันเพื่อจะให้เนื้อได้นุ่มง่ายนะคะ ตามความคิดปุยค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกแกงพะแนงค่ะ แล้วก็มี ใบมะกรูดซอย แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะสองสี แล้วก็น้ำปลาค่ะ กะทิ แล้วก็น้ำตาลผงปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะตั้งกระทะแล้วก็เอาหัวกะทิลงไป เอา พริกแกงพะแนงลงไปผัดให้กะทิแตกมันนะคะ นี่ค่ะ ปุยก็จะผัดอยู่อย่างนี้รอให้ แตกมันนะคะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ผัดได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ เอาเนื้อลงไปผัดเลยนะคะเพื่อนๆ เนื้อก็จะสีไม่สวยเท่าไหร่นะคะ หั่นไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็เป็นเนื้อที่ออกมาจาก ช่องแข็งของเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผัดเนื้อให้ สุกนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปอีกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็ผัดได้ที่เราก็ใส่ กะทิลงไปเลยนะคะ ปุยจะทำเป็นพะแนงน้ำคลุกคลิกนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำแล้วก็เคี่ยว เคี่ยวให้เนื้อเปื่อยนะคะ ก็อาจจะตอนนี้มันก็อาจจะดูแบบ เป็น เขาเรียกว่าอะไรน้ำ เอ่อ ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวปุยขอชิมรสชาติก่อนที่จะปรุงรสนะคะ เราจะเคี่ยวจนกว่า น้ำจะง่วนลงนะคะ แล้วก็ จะให้เป็นพะแนงที่ น้ำคลุกคลิกกันนะคะ ใส่ลงไปอีก เดี๋ยวปุยก็จะเติมรสชาตินะคะ ลงไปผงปรุงรสค่ะ ลงไป แล้วก็น้ำปลานะคะ ใส่ลงไปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพริกแกงของเราก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ น้ำตาลเราจะใส่ทีหลังนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนน้ำก็เริ่มงวดนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะใส่น้ำตาลเติมลงไปนะคะ นี่ค่ะ ช้อนชากับอีกครึ่งนึงก่อนนะคะ พะแนงของปุ้ยก็จะมีรสชาติออกหวานปะแล่มปะแล่มนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าใช้ได้หรือยังนะคะ อืม โอเคแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ พะแนงของเราก็จะน้ำง่วนๆแบบนี้ เนื้อก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนปุ้ยก็จะใส่ นี่ค่ะ พริกชี้ฟ้าที่เราหั่นไว้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆ ลงไปเลยก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะทุกคนพะแนงเนื้อของปุยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินไหมเอ่ยสำหรับคลิปนี้ปุยก็เอาพะแนงเนื้อมาฝากค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน